คณะกรรมาธิการแก้ปัญหาความยากจน และความเหลื่อมล้ำ วุฒิสภาและคณะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ท่านอนุวัฒน์วงศ์วรรณครับท่านหัวหน้าส่วนราชการภาคีเครือข่าย นะครับทั้งจากจังหวัดน่านและต่างจังหวัดนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้ ผมกฤษเพชร เพชรบุรินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับมีในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่ง ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาจะสังเกตว่านักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดต่างแดนจะเดินทาง มาสู่จังหวัดน่าน มากมายแต่เนื่องจากน้ำมีจำนวนจำกัดก็เป็นผลของทำให้เกิด ความ ไม่สมดุลในเรื่องของการประกอบอาชีพครับ ในพื้นที่ของจังหวัดน่านปัจจุบันรัฐบาลนะครับสิทธิ์ในการทำกินในพื้นที่ของคสช.เหล่านั้นครับกราบเรียนว่าสิ่งหนึ่งที่ชาวจังหวัดน่าน ไม่ใช่แต่เฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคณะผู้บริหารแต่เป็นสิ่ง
ท่านพระครูอีกที่เป็นแกนนำ ในการพัฒนาชุมชนนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับผมขอโอกาสขออนุญาตตรงนี้นะครับ กับผมนายประดิษฐ์เพชรแสนอนันต์ ที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการแก้ปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภา กรรมการ
ท่านผู้เข้าร่วมเสวนาทุกท่านนะครับ เรียนท่าน รองผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านรองกฤษเพชร เพชรบูรณนิน ท่าน นายกอบจแพร่นะครับท่านอนุวัฒน์นะฮะท่านรองประธานของเรานะครับท่านหมอพลเดชนะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่ ทุกท่านนะที่เข้ามาร่วมสัมมนาวันนี้ท่านรองผู้ว่าพาคณะต่างๆนะครับหน่วยราชการที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็ขอเรียนว่าก็คือพยายามจะแนะนำเขาเรียกนวัตกรรมนะฮะท่านพระคุณเจ้าฮะ นวัตกรรมฝายแกนดินซีเมนต์ตามที่ ได้มีการฉายวิดีทัศน์นะครับฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมซึ่ง ทางด้านคณะเสวนาครั้งนี้เนี่ยจงประสบผลสำเร็จ สมความประสงค์ของพวกเราทุกประการขอบคุณมากสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านปานเทพกล้า
ยากจน ดังนั้นเนี่ย เรา แตะทุกเรื่องเลยผมจะพูดว่าเสือกทุกเรื่องเลยนะ คือแตะทุกเรื่องเลยเพราะว่าเรื่องกระทรวงพัฒนาสังคมก็เกี่ยว ทรัพยากรก็เกี่ยวนะฮะตรงนี้มันเลยเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็เกี่ยว มัน
งานท่านผู้ใหญ่
ซ้ำซาก
ผู้ช่วยนะครับ
อำเภอยากจนซ้ำซากเนี่ยขณะนี้มีประมาณ 133 อำเภอ
และทุกท่านและก็เยาวชนนะครับ ก็
อยู่ใน 13 จังหวัด
อยากจะ นำเรียนว่าชุมชนบ้านแม่สนานของกระผมหรือบ้านรักรัฐพัฒนา
น่านเป็นจังหวัดหนึ่งนะ <laughs> ด้วย ด้วยใช่ไหมครับอันนี้ก็
ได้มี
อย่างนี้นะครับ อำเภอที่ยากจนอย่างนี้เป็นอำเภอที่ด้อยโอกาสนั้นเนี่ยเราดู
ปัญหานะครับในชุมชนในเรื่องของ การจัดการน้ำไม่พอกินพอใช้
3-4 เรื่องครับ เรื่องที่หนึ่ง
ใน ฤดูแล้งนะครับที่จะเกิด
เป็นอำเภอที่ ในรอบ 13 ปี
แบบมีประชุมในระดับท้องถิ่นท้องที่
ย้อนหลังไปเนี่ยนะ จังหวัดน่านเนี่ยติดอันดับ1
แล้วได้มีการ
ใน 10 ที่ยากจนที่สุดเนี่ยอยู่ประมาณ 4-5 ครั้ง
มาร่วมเรียนรู้กับชมรมคนรักดินน้ำป่าน่านนะครับ โดยการนำของท่านอาจารย์ประดิษฐ์แสนอนันต์
บางจังหวัดเนี่ย ทั้ง 13 ครั้งเลย
ก็ได้นำนวัตกรรม
ติดอันดับหมด
ฝายแกนดินซีเมนต์เข้ามาลองทดลองเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้เพื่อลดแล้งลด
นี่แหละครับพวกนี้เนี่ย ผมถึงบอกว่ากลั่นออกมาแล้วเนี่ยมีจะประมาณ 13 ถึง 16 จังหวัด ที่ยากจนซ้ำซากอันเนี้ยเป็นเป้าหมาย
เพื่อชะลอดักกัก
อันที่สองเนี่ยไปดู
อะไรนะครับตาม
บอกได้เราดูย้อนหลังไปเนี่ยประมาณ 10 ปีย้อนหลัง
ทางนี้พวกเราได้สร้างมาแล้ว 6ตัว ณตอนนี้นี่
เราบอกได้เลยว่า
สามารถที่จะชี้เรื่องการเก็บน้ำและก็การชะลอการไหลของน้ำได้ดีมาก
จังหวัดที่ อำเภอจังหวัดหรือตำบล ที่ แล้งซ้ำซากเนี่ยนะตรงนี้เนี่ยมีเท่าไหร่
ในอดีตเราเคยทำฝายแกน
ปรากฏว่าภาคเหนือเนี่ย
ไม่ใช่ฝายแกนดินซีเมนต์แต่เราทำฝาย
เกือบทุกจังหวัด
ทุกท่านที่มาในที่นี้ก็ น่าจะได้เรียนรู้ เกี่ยวกับฝายซอยซีเมนต์มาพอสมควรนะครับ ซึ่งก็เรื่องการเป็นประโยชน์หรือไม่นั้น ผมคิดว่าทุกท่านก็รู้แล้วนะครับให้เอาไปตั้งไว้ที่อบจ.ปีเดียวผู้ว่าย้ายศูนย์ล้างเลยครับ
เออ
เพราะว่า สารกลางเขาไม่มีคนรับผิดชอบโดยตรงนะครับ อบจ.นี่เราก็จัดเจ้าหน้าที่ให้มีความ มีการรับผิดชอบโดยตรง ท่านจะตัดถนนเนี่ย มันจะขวางทางน้ำ ท่านจะมี คิดคำนวณปริมาณน้ำยังไงเพื่อไม่ให้น้ำท่วมถนน ถนนกลายเป็นกำแพงกั้นน้ำผู้ที่อยู่ฟากนั้นโดนท่วมหมด อีกฟากไม่ท่วมเนี่ยครับ กรณีต่างๆพวกนี้ มันต้องมีศูนย์บริหารจัดการน้ำที่
อืม
คอยปรึกษาคอยดูแลนะครับ กรมต่างๆท่านจะของบเช่นกรมน้ำเนี่ย ท่านจะของบฟังก์ชันหมายความว่ามันค่อยๆสำเร็จไม่ได้แล้วรุ่นเราจะไม่ทันเห็นละ รุ่นพลุงจะไม่เห็นละเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องทำอะไรที่มันเกิดผลให้รวดเร็ว และก็เป็นที่ยอมรับนะครับ เช่นที่ท่านว่าผมกั้นแม่น้ำยมอยู่3ฝายเนี่ย
อืม
นะครับ หลักเกณฑ์ก็คือว่า ผมกั้น ไม่ใช่กั้นให้มันสวยงามนะครับ อันที่หนึ่ง กรมชลประทานตั้งสถานีสูบน้ำอยู่นะครับ แต่ตอนท่านออกแบบนะมาออกแบบฤดูฝน พอฤดูแล้งมา หัวกะโหลกลอยอยู่ข้างบน ฤดูแล้งที่ชาวบ้านต้องการน้ำเนี่ยหัวกะโหลกลอยอยู่ข้างบน40 ล้านศูนย์ไปเลย ผม เพราะว่ามันใช้มาตรฐานอะไรมาทำและใครรับรอง เพราะฉะนั้นก็ได้ท่านสังสิทธิ์ นะครับ ท่านสังสิทธิ์บ้างท่านพลเดชบ้างท่านปานเทพ ท่านก็ พาคณะ ของทั้งสามคณะเนี่ยครับ ทั้งปปช.ภาคสตง.ภาคพวกนี้เรามาดูว่า เราทำกันอย่างเงี้ย ท่านจะมีความคิดเห็นยังไง ท่านจะทวงอะไรบ้าง หลังจากนั้นไม่เคยได้รับหนังสือจากเขาเลย
เขางงอยู่บ้างครับพี่
ครับ
กำลังงงอยู่อ่ะ
เพราะว่ามันเป็นไม่ใช่ว่าเราทำผิดครับมันเป็นประโยชน์กับประชาชนด้วย โดยเฉพาะผมเองก็ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าทำไปเรื่อยนะครับ ผมทำตั้งแต่ผมไปดูที่ขอนแก่นมาละไปที่ท่าวังผาเนี่ยโอ้น้ำของท่านนี่มัน สุดยอดนะ
อืม
เขียวใส
เออ
น้ำยมผมยังขุ่นหมดละ
อืม
แต่น้ำที่นี่ผมเห็นผมคิดว่าครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับ